หน่อย
ครับผมอเล็กจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบ2 เดือนแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีหนึ่งนาเล็กมีโจเซฟมีหลายๆคน
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายด้วยเนาะตอนนี้อเล็กอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 24
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
179
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ75 โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยขวาใส่ได้เดินได้
วันนี้อเล็กมาเจอกับก็เจ้า
กล้องศึก
ก้องศึกเคยต่อยก้องศึกไหม
ครับ ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูมาตลอดครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอก้องศึกนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไง
ก็เดินอาศัยร่างกายครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
สมุยครับ
สมุยเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้เป็นต่อ
อ๋อแพ้เป็นต่อมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
145เหมือนกัน
145ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิม
ครับ ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบ
เป็นไงบ้าง
พอดี
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่ช่อง7นะเอาชัยชนะกับค่ายด้วย
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ5-6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ก็ประมาณ80 ครั้งได้
คนประเทศ
อิตาลีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเต็มที่แน่นอน
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค